สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล นะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ เว็บหาเงินนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ Dot Media นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นการนะคะที่ให้เรานะคะก็คือใส่ฟรีนะคะ ทุกคนถอนขั้นต่ำนะคะ 50 บาทเนาะนะคะ ตัวนี้นะคะก็ให้เรานะคะเข้ามานะคะดู YouTube นะคะ หรือ Facebook นะคะ หรือ TikTok นะคะ ดูยังไงนะคะ ทุกคนให้ได้เงินเนาะนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปชมนะคะวิธีหาเงินนะคะสำหรับเว็บ .media เนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกนะคะลิงก์ใต้สมัครนะคะใต้ล่างคลิปเดี๋ยวเอ็มจะทิ้งลิงก์สมัครใต้ล่างคลิปไว้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนะคะเราไปดูวิธีการสมัครกันเลยเนาะนะคะ ถึงจะมาเข้าเนื้อเรื่องนะคะในการหาเงินตัวนี้เนาะนะคะ ทุกคน พอทุกคนนะคะคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเอ็มแล้วนะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนวิธีการสมัครนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เรานะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นเบอร์จริงนะคะ ที่เราจำได้เนาะหรือเบอร์จริงของเราเพื่อที่เราจะรับนะคะเป็นการลิงก์นะคะ เข้ากับระบบเนาะนะคะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ ตั้งเองนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขก็ได้เนาะนะคะ ส่วนรหัส ผ่านอีกครั้งนะคะ ก็ให้ของเหมือนกันนะคะ ทุกคนให้ จดนะคะใส่สมุดนะคะกันลืมนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ส่วนกรุณากรอกรหัสยืนยันนะคะ ให้เรานะคะใส่ตัวเลขนะคะ ด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ ใส่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนให้ใส่ตามเขาเลยเนาะนะคะ เพื่อทำการสมัคร ส่วนรหัสเชิญนะคะเอ็มจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากใส่รหัสเชิญเอ็มก็ คลิกใต้ล่างคลิปนะคะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปก็จะเด้งมาอัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคนเอ็มนะคะได้ทำการสมัครแล้วนะคะ เอ็มจะขอข้ามตรงนี้ไปเนาะนะคะ เข้าไปสู่ระบบนะคะ แล้วก็ไปดูวิธีการหาเงินกันเลยนะคะ ทุกคน
พอเรานะคะทุกคนเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เรานะคะทำงานนะคะ หรือห้องโถงตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าห้องโถงเนาะนะคะ เขาจะให้เรานะคะมากดที่คำว่าเริ่มงานกันเลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะทุกคน พอทุกคนนะคะกดที่คำว่าเริ่มงานแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะนะคะ เขาจะให้เรานะคะเลือกว่าเราจะเล่นนะคะเป็น LINE นะคะ Facebook นะคะ YouTube หรือ TikTok นะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะจะได้นะคะก็คือ 9 บาทนะคะต่อวันเนาะนะคะ ก็คือให้เรานะคะกดเลือกรับไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะงานละ 3 บาทเนาะให้เรากดรับไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ เราถึงจะสามารถทำงานได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะย้ำนะคะว่าสายฟรีนะคะยังทำงานได้อยู่เนาะนะคะ ไม่แนะนำนะคะให้ลงทุนเนาะนะคะ ทุกการลงทุนนะคะมีความเสี่ยงเสมอนะคะเอ็มไม่แนะนำสำหรับคลิปของเอ็มนะคะ ไม่แนะนำอยู่แล้วนะคะสำหรับการลงทุนเนาะนะคะเอ็มจะแนะนำนะคะสายฟรีเท่านั้นนะคะ ทุกคนนะคะ จะมี LINE นะคะ มี Facebook นะคะ YouTube นะคะ แต่เอ็มนะคะจะเล่นเป็น YouTube เนาะนะคะ แต่เอ็มนะคะจะยังไม่กดรับให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเอ็มนะคะได้กดรับครบหมดแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอ็มนะคะจะไปนะคะที่หน้าการทำงานให้ทุกคนดูเลยเนาะนะคะ ให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าภารกิจนะคะ ทุกคนนี่นะคะคืองานที่เอ็มรับนะคะเอ็มได้ทำเสร็จไปแล้วนะคะ ทุกคนงานหนึ่งเนาะนะคะ ก็จะเหลืออยู่2งานนะคะ ทุกคนวิธีการทำงานนะคะ ให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่าเปิดลิงก์นะคะ หรือเปิดอะไรสักอย่างนะคะของ YouTube เนาะให้ข้ามไปก่อนนะคะ ให้เราเปิดมานะคะ ก็ให้เรานะคะมาแคปหน้าจอนะคะ ตรง YouTube ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนแคปเพื่อที่เราจะ เอานะคะ ตรงนี้นะคะ ไปส่งงานนะคะ ส่งงาน YouTube ของเขาเนาะนะคะ พอดีเน็ตช้านะคะ ก็ต้องรอก่อนเนาะนะคะ พอถึงหน้า YouTube เสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะกดถูกใจนะคะ ทุกคนแล้วก็ให้เรานะคะกดติดตามเขานะคะ แล้วก็แคปทำการแคปหน้าจอนะคะ ตรง YouTube ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอ็มจะขอนะคะ ข้ามไปที่หน้าทำงานเลยนะคะ พอเรานะคะแคปหน้าจอจาก YouTube เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนให้เรานะคะมากดที่รูปภาพตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เราไปเลือกคลังนะคะ ในภาพของเราหรือรูปภาพของเราเนาะนะคะ ให้เรานะคะเลือกภาพที่เราแคปจากหน้าจอนะคะ พอเราเลือกเสร็จนะคะ ให้เรากดส่งนะคะ กดส่งเลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ พอเรากดส่งสำเร็จนะคะ ก็จะขึ้นว่าสำเร็จนะคะ แล้วนะคะที่เรากดส่งเมื่อกี้ไปอยู่ตรงไหนนะคะ ทุกคนให้เรานะคะมาคลิกที่คำว่ารอการตรวจสอบนะคะ นี่เลยนะคะเขาจะรอการตรวจสอบนะคะ ทุกคนเขาก็จะตรวจสอบให้เรานะคะ รอแอดมินเขาตรวจสอบเนาะนะคะ พอเขานะคะตรวจสอบเสร็จนะคะ ให้เรานะคะมาดูที่ประวัติส่วนตัวนะคะ ประวัติส่วนตัวก็จะขึ้นจำนวนเงินนะคะ อันนี้คือเอ็มทำไปแล้วนะคะ ก็ได้9บาทนะคะ ก็จะตกนะคะ9บาทต่อวันนะคะ ทุกคนใส่ฟรีนะคะ ก็เล่นไปเนาะนะคะ เราก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเนาะเราก็อาจจะเป็นแต่ส่วนได้อย่างเดียวนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ยุคโควิดอย่างนี้นะคะ ก็หาเงินค่าขนมแล้วกันนะคะ ใช้โทรศัพท์นะคะ ให้เป็นประโยชน์นะคะเต็มจะทิ้งลิงก์สมัครนะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปพร้อมรหัสเชิญนะคะ เอ็มนะคะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บตัวนี้นะคะ เอ็มแค่อยากมารีวิวนะคะ ให้ คนที่ติดตามเอ็มนะคะ ได้ใช้เงินหรือได้เล่นโทรศัพท์ได้มีประโยชน์นะคะ ทุกคนแต่ถ้าใครนะคะ อยากจะใช้นะคะ รหัสเชิญเพื่อนทุกคนนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่เกิดการดราม่าอีกเนาะนะคะบางก็จะมีบางท่านนะคะ หรือบางคนค่ะอาจจะดราม่าอยู่นะคะ ว่าใช้รหัสเชิญเอ็มอาจจะได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บนี้ไหมมันคืออาจจะได้แต่ก็คือน้อยมากนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ทุกคนค่ะเอ็มจะมาหวังแค่ผลส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บนะคะเอ็มไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เราจะไม่ดราม่ากันนะทุกคนทุกคนจะอาจจะใช้รหัสเชิญของเพื่อนทุกคนก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะนะคะเอ็มแค่อยาก ให้ทุกคนนะคะ มาแชร์ความรู้กันนะคะ ถ้าใครมีความรู้ก็แชร์ใต้ล่างคลิปได้นะคะ ทุกคนเป็นการแบ่งปันความรู้กันยุคโควิดเนาะหาเงินเสริมที่บ้านนะคะ ง่ายๆเนาะนะคะสำหรับเว็บหาเงินฟรีนะคะ ช่อง เอมมี่ ชาแนล นะคะ ก็พร้อมที่จะรีวิวนะคะ เว็บหาเงินให้ทุกคนเนาะนะคะ ก็นะคะเป็นเว็บหาเงินนะคะ ตัวนี้นะคะก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ ก็ได้ 9 บาทนะคะ ต่อวันเนาะสำหรับสายฟรีนะคะ ทุกคนวิธีการเล่นทุกคนอาจจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะนะคะสำหรับนะคะสายเชิญเพื่อนนะคะ ให้คลิกที่คำว่าเชิญตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน พอเรานะคะที่คลิกที่คำว่าเชิญเพื่อนแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เขาจะให้เรานะคะแคปนะคะ QR code ให้เรานะคะ เอาไปแชร์ใน Facebook นะคะ YouTube หรืออะไรต่างๆ ที่ทุกคนนะคะมีเพื่อนนะคะ แล้วก็ไปแชร์แล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์กับเพื่อน เพื่อนก็จะได้เปอร์เซ็นต์กับเราด้วยนะคะ เป็นการแบ่งปันเงินกันเนาะนะคะ ทุกคน นะคะ ส่วนนะคะ VIP นะคะ ก็เป็นสายเติมนะคะ อันนี้ย้ำนะคะสำหรับสายเติมนะคะ ทุกคนสายฟรีนะคะ ก็อย่าเพิ่งดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนอันนี้อาจจะมีคนที่เขาอยากเติมเนาะนะคะ ก็จะมี ปกตินะคะ ปกติก็คือสายฟรีนะคะทำได้3ครั้งนะคะ ต่อวันก็ตกงานละ9บาทนะคะ ทุกคน ส่วนนะคะ บอสนะคะ VIP นะคะ ทุกคนอันนี้ก็ให้เราเติมนะคะ อัปเดตตอนนี้นะคะ ก็เป็นการเติมเนาะนะคะ ก็คือ8ครั้งนะคะทำงานได้8ครั้งนะคะ ก็ 1,000 บาทเนาะอาจจะเติม 1,000 บาทนะคะ ทุกคน เพราะว่าเอ็มก็ไม่ถนัดเรื่องการเติมนะคะ เพราะว่าเอ็มก็รีวิวแต่สายฟรีจนชินคำว่าสายฟรีแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่นะคะ เมื่อก่อนก็เติมอยู่นะคะ แต่อยากให้ทุกคนนะคะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้แบบลดผลเสี่ยงในการใช้เงิน มากที่สุดเนาะนะคะ ก็ ยุคแบบนี้นะคะ ไม่ใช้เงินจะดีกว่าเนาะนะคะใช้อะไรที่มันฟรีๆจะดีกว่าเนาะนะคะ เอ็มก็ จะมาลงรีวิวเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครติดตามเอ็มนะคะ กดกระดิ่งหรืออะไรต่างๆนะคะ คลิปก็จะเด้งมาก่อน เพื่อนเลยนะคะ ทุกคนก็จะได้ติดตามนะคะ เว็บหาเงินใหม่ๆเรื่อยๆเนาะนะคะ ทุกคนเอ็มอาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงนะคะ เพราะว่าเอ็มก็มีงานประจำเหมือนกันนะคะ เอ็มก็จะพยายามนะคะ ลงคลิปให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเว็บหาเงินเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คนที่ยังติดตามเอ็มอยู่นะคะ เอ็มสัญญานะคะ เอ็มจะมาลงคลิปหรือเว็บหาเงินใหม่ล่าสุดเรื่อยๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เพื่อที่ทุกคนนะคะจะ มีนะคะรายได้เสริมเนาะนะคะ ในโทรศัพท์นะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็ก่อนจะไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่เอ็มจะมีกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปหรือลงคลิปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังติดตามเอ็มอยู่นะคะ เอ็มขอบคุณอย่างมากเลยนะคะ เอ็มจะลงคลิปบ่อยๆนะคะ ทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะมาลงนะคะ วิธีการถอนเนาะนะคะ อันนี้นะคะก็ถอนขั้นต่ำนะคะที่50 บาท ถ้าเอ็มทำครบ50 บาทแล้วค่ะ เอ็มจะมาทำการถอนอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ลิงก์สมัครก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ สงสัยอะไรนะคะ ทิ้งคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ เอ็มจะไปตอบเนาะ แล้วก็จะพยายามนะคะ ลงคลิปบ่อยๆนะคะ หรือเว็บหาเงินบ่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่ยังติดตามกันอยู่ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะไม่พลาดนะคะเว็บนะคะ หรือคลิปนะคะ หาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ส่วนวิธีการถอนเงินนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาคลิกที่ประวัติส่วนตัวตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนพอทุกคนนะคะคลิกมาที่ประวัติส่วนตัวแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นจำนวนเงินที่เราเล่นได้เนาะอย่าง F นะคะเล่นได้ 9 บาทนะคะ ก็จะขึ้นจำนวนประมาณนี้นะคะ แต่ต้องครบ 50 บาทนะคะ ทุกคน จึงจะสามารถถอนได้เนาะนะคะ ให้เรานะคะมาคลิกที่ตรงว่ากระเป๋าเงินของฉันนะคะ ตรงนี้เลย นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เอ็มจะยังไม่ทำการถอนให้นะคะ ให้เรามาคลิกที่คำว่าถอนเงินตรงนี้นะคะพอเราคลิกที่คำว่าถอนเงินเขาจะให้เราใส่ชื่อจริง เพราะว่าเขาต้องให้เราใส่ชื่อจริงเองก็ยังจะใส่ไม่ได้นะคะ ทุกคนเอ็มต้องมาทำให้ครบ50 บาทก่อน ถ้าเอ็มทำครบ50 บาทนะคะ เอ็มจะมาทำคลิปอีกคลิปนึงในการถอนเงินเนาะนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเราใส่ชื่อมันก็จะลิงก์ไปกับนะคะบัญชีธนาคารของเราเลยนะคะ ทุกคนในการตั้งค่าเนาะนะคะ เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปนะคะ ก็มารีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับเว็บหาเงินตรงนี้เนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบนะคะ สงสัยอะไรนะคะทิ้งคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเอ็มไปตอบเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ ให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ ยุคโควิดเนาะนะคะ ก็ ติดตามกันนะคะ กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะคะ ก็รักทุกคนนะคะบาย